สวัสดีครับผมในช่องพลายทองเงินนะครับ แล้วก็แฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับผม นี้ก็ พามาดูพ่อใหญ่นะครับผม เพราะว่า เห็นอึพ่อใหญ่แล้วนะครับ นี่ก็ จะเป็นเมือกอย่างนี้นะครับ ผมอึออกมาครับนี่ เป็นเมือกครับผมนี่ แล้วจะมีเลือดปนออกมาครับนี่ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ ผมก็เห็น มา2 วัน 3 วันนี้แล้วครับผม ไม่รู้เป็นอะไรครับ นี่ก็อึสดใหม่ๆเลยครับ อึเมื่อกี้ครับผม นี่ครับ ก็จะมี อะไรขาวๆติดมาด้วยเป็นเมือกนะครับ ผมมีเลือดปนออกมาครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ขี้กองเมื่อกี้เลยนะครับผมนี่ ให้ FC ชมกันครับว่าอึของพ่อใหญ่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็เป็นมา3 วันแล้วนะครับผม เมื่อกี้ก็เลย โทรให้คุณหมอมาดูอาการครับผม คุณหมอก็กำลังจะมาครับผม เดี๋ยวจะถามคุณหมอว่าเขาเป็นอะไรนะครับผม อาหารก็กินดีนะครับผม แต่ว่าอึ ผิดปกตินะครับ เดี๋ยวต้องให้คุณหมอดูอาการว่าเป็นอะไรนะครับผม นี่ผู้ใหญ่ก็นะครับ เล่นสู้อีกแล้วครับผม หิวย่ายแล้วครับ นู่น ทางนู้นก็พ่อพลายหนึ่งซีนะครับ ลองขอกินแล้วเหมือนกันนะครับผมนี่ อันนี้ก็เล่นโซ่นะครับท่านก็ร้อง ออกเสียงนะครับผม เดี๋ยวคุณหมอมาผมก็จะถามอาการกับคุณหมอนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็คุณหมอก็มาดูอาการ ให้แล้วนะครับผม สวัสดีครับคุณหมอครับผม มาเป็นเมือกเลยคุณหมอ ครับเป็นเมือกเป็นเลือดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูครับผม เป็นก้อนนะครับ นี่อื้อใหม่ๆเลยคุณหมอนี่ อันนี้อื้อใหม่ๆเมื่อกี้เลยครับนี่ นี่ครับ
โอ้ยก่อนหน้านี้เป็นอะไรมาไหม ไปกินอะไรมา
กินยาไม่กินเลย
ขี้ก็ปกติแล้ว
ครับก็กินอาหารกินดีครับ นู่นครับนี่ที่โกงเมื่อกี้นี่ เป็น2 วัน 3 วันแล้วครับ
เห็นแบบนี้บอก
ครับ
หมายถึงว่าเห็นเมือกออกมา2 วัน 3 วันแล้วเหรอ
ครับผม
มีเลือดไหมคะก่อนหน้านี้
ฮะ
มีเลือดไหมคะ
ก็จะเป็นอย่างนี้เลยคุณหมอ
เป็นเคลือบเลือดมาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับแต่ไม่เยอะวันนี้เห็นเยอะวันนี้ โกงนี่เห็นเยอะ เป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไรหมอ
แล้วมีเบ่งมีอะไรไหมคะ
นี่เบ่งกันครับ
เบ่งก่อนออกมานี่เหรอ
ครับเห็นเบ่ง
เบ่งแรงไหม
นี่โกงตัวเลยเฮ้ย
แรง
ปวดท้องบิดเหรอคุณหมอหรือยังไง
ล้วงได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ล้วงได้ไหม
ล้วงอะไรครับ
ล้วงตูด
โอ้ไม่เคยล้วงครับ
ไม่ถ้าผมจะล้วงได้ไหมจะให้ล้วงไหม
เอาไปขึ้นโรงพยาบาลล้วงได้ไหม
ฮะ
ล้วงเช็คหน่อย ก็ไม่รู้ว่า มันออกมาจากตรงไหน
อ๋อ
ไม่รู้ว่าจุดที่ออกเนี่ยมัน เป็นส่วน เนี่ยมันเป็นส่วนของเนื้อ เศษเนื้อตาย
เหมือนมีแผลข้างใน
แล้วก็มีหนองมีอะไรเงี้ย
อืมก้อนมัน
ไม่รู้ไปโดนอะไรมา
อืม
อาจจะ ไม่รู้นะไม่รู้ว่าไปโดน อะไรมาทำให้เหมือนเนี่ยมีเศษหนองปนเนื้อตายมาด้วย
ครับ แต่อาหารก็กินดี
ทีนี้เราไม่แน่ใจว่า สิ่งที่เจอเนี่ยมัน อาจจะมีแผลน่ะ
เฮ้ยข้างใน
มีแผลหรืออะไรบางส่วนทำให้ เศษเนื้อเนี่ยหลุดออกมาเนี่ยให้เห็น
ครับ อ๋อไม่ใช่ของ
ไป ลองงัดโรงพยาบาล
ล้วงได้ไหมพี่เลน
ไหน
ไปโรงพยาบาล
ล้วงก้นได้ไหมคะ
ขอตรวจหน่อย
ลองล้วงดู
มันมีซองไหมมีซองเลย
ข้างบนไง
ก็ขึ้นไปข้างบนโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาล ผมตรวจหน่อย
ฮะ
ไปโรงพยาบาล
โอ้เฮ้ย
โอ้ย เห็นน้องหมา <chuckles>
ว่าถ้าเป็นมา 2-3 วันอะไรเงี้ยถ้าเป็น มันไม่ใช่แบบเลือดปกติไงหมายถึงว่าคือถ้ามีเลือดเนี่ยมันยังบอกว่ามันเป็นอะไรได้บ้างไงแต่นี่คือมันมีเศษเนื้อติดมาด้วย
ครับ
มันอาจจะมีบางส่วนในลำไส้เนี่ยที่มันเสียหายหรือหลุดลอกอะไรเงี้ยก็ยังไม่รู้ไง
ครับ
ต้องตรวจดู ไหวไหม
ไหว
เอา ขึ้นไปล้วง
ไป
ขึ้นไปล้วงข้างบนหน่อย
เข้าซองนะ ล็อกไปนั่นนะ
หรือจะเข้าซองจิ้ม
ซองจิ้มนี่ดีกว่ามั้งมันมีซองมัน
เดินไปซองจิ้มนี่แหละ
ง่ายกัน เพราะนู้นมันเล่นตัวได้ไงอยู่ตรงนู้นที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวเข้าซองจิ้มแหละล้วงดูหน่อยนิดนึงเช็คดูหน่อยอาจจะเจอหรือไม่เจอไม่รู้ล้วงดูก่อนเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
แต่กินอะไรเป็นไงบ้างนอน
กินอาหารก็กินดีครับ
เจอทั้งวันไหมที่แบบเนี้ย
ก็เจอเป็นบางครั้งครับผม
หรือไม่ได้ทั้งวันหรือ
แล้วทุกครั้งที่ขี้ออกมานี่มีเลือด
วันละครั้ง
ก็ไม่
มีเมือก
เห็นบ่อยนะ
ความถี่ที่เจอประมาณเท่าไหร่3 วันที่เจอ ความถี่
อ๋อก็จะเป็นแล้วแต่ช่วง ที่เขาอื้อนะครับผม
อ่าอ่า
แต่ไม่ใช่ว่าจะอื้อตลอดออกอย่างนี้เลยไม่ใช่
อ่า
ครับ
หมายถึงว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่ออกมาเป็นก้อนเลือดก้อนเนื้อ
วันหนึ่งเจอสักกี่ครั้ง3
ครับผม
วันมัน ถ้าเทียบวันหนึ่งเจอสักกี่ครั้ง
ก็ มันครั้งหนึ่งสองครั้งเนี่ย
ครั้งหนึ่งสองครั้ง
ครับ
แล้วเป็นทุกกองไหมหรือ
เพราะเป็น ไม่ทุกกอง
ไม่ทุกกอง
ครับผม อันนี้ก็เห็นออกมาเยอะหน่อยก็เลยให้คุณหมอดู
ออกมาเยอะหน่อย
ครับเมื่อเช้าก็คุยกันกับพ่อใหญ่เหมาอยู่ว่าสงสัยจะเป็นอะไรเหมือนคนท้องบิดมั้งว่าคุยกันกับพ่อใหญ่เหมา
อะไร ต้องดูก่อนไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
ครับ
ถ้าเป็นส่วนผนังมันลอกอ่ะ
ครับ เวลาเขาจะ ขี้ในเบ่งเขาฟูงนี้
โก่งเลยใช่ไหม
แล้วก็มีน้ำออกมาด้วย
อ่า
หรือกินหญ้าอ่อนเบา
ยังบอกไม่ได้
เพราะผมเพิ่งมาตัดหญ้ากินหญ้าอ่อนตรงนี้2 วัน
แล้วเป็นเหร
ครับ
อย่อแล้วเป็น
ครับแต่ก่อนไม่เห็นเป็นกินหญ้าเหลืองๆอันนี้ตรงนี้เป็นหญ้า ที่ผมปลูกตอนเมื่อกี้นะมันเขียวๆอยู่
อืม
สูงประมาณขนาดนี้เลยคุณมองอย่างนี้
อ๋อเห็นกินหญ้า
ครับนี่
อ่อนๆแล้วก็เป็น
ครับหญ้าแบบนี้ครับ แต่ก่อนก็
อ่ะเดี๋ยวไปล้วงดูก่อนแล้วก็เดี๋ยว ดูอีกทีว่าเกิดจากอะไร
ครับผม
ถอยหน่อยเร็ว
ถอยหน่อย
ถอยเร็ว
ไปเลยบอก
ไปเลยอ่ะถอยหน่อย
ถอยถอย ถอย ถอยถอยถอย เดี๋ยวจะเอาพ่อใหญ่ให้คุณหมอดูก้นหน่อยนะครับผม ครับตอนนี้ก็ให้คุณหมอตรวจดูภายในหน่อยนะครับผม
จัดพัก
ตอนคุณหมอทำงานเราก็จะมาถ่ายให้ได้ชมกันนะครับผม
จัดพัก
หลังจากที่คุณหมอตรวจภายในให้พ่อใหญ่นะครับผม อาการของแม่ก็คือ ลำไส้อักเสบนะครับผม อยู่ระหว่างการรักษานะครับผม ไม่ใช่เป็นการทรมานแต่อย่างใดนะครับผมเพื่อการรักษานะครับผม สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ให้ซีทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามในช่องพลายทองเงินนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ